ทดสอบ blank gun ก่อนส่งวันนี้วันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด blank gun กระบอกนี้ลูกค้าอยู่นนทบุรีเป็นคนสั่งซื้อนะครับ เป็นปืนเล็กจิ๋วที่สุดแล้วครับ blank gun ที่จิ๋วแล้วนะครับ ในตอนนี้เนาะดูฝ่ามือผม ตัวปืน ราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ แถมกระสุน สิบ นัด รุ่นนี้เป็นงานของ Eco โบตันนั่นเองโบตัน สีซาตินนะครับ ปืนเล็ก บรรจุก็ห้าบวกหนึ่งนัดนะครับ blank gun คือสิ่งเทียมอาวุธเด้อด้านในลำกล้องมีแกนเหล็กขวางกั้นอยู่ตลอดแนวไม่สามารถยิงกระสุนปืนจริงได้นะครับ กระสุนเขายิงแล้วมีแต่เสียงกับแสงเท่านั้นเอง สั่งซื้อก็ส่งครับ ก่อนส่งร้านต้องทดสอบทุกระบบครับ safe เข้า safe แล้วกายแข็งเหนียวไม่ได้นะครับปลด safe ยิง นัดสุดท้ายสไลด์ค้างด้วยลิ้นแมกกาซีน ชอบก็ add ไลน์มาซื้อได้ครับไลน์ดีร้านตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้ครับ ที่ร้านมี blank gun อยู่หลายรุ่นนะครับ วิธีปลดล็อกสไลด์ทำยังไงมันค้าง มันไม่มีคันค้างนะครับสองนิ้วนี้หนีบ นิ้วชี้จิ้มลิ้นแม็กให้ยุบลง มันอาจจะหวาดเสียวหนีบมือแต่ก็มีอีกหนึ่งวิธี ดันนิ้ว ปลดปุ่มล็อก แล้วก็ใช้นิ้วชี้เกาะลงปึ๊บประมาณนี้ทำไปบ่อยๆเดี๋ยวก็ชินครับ ชอบก็ add ไลน์มาซื้อได้นะจ๊ะ